แล้วโดนแล้วทำมึงเลือดกะอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
แม่งยังเยอะ ไหวนะผมว่าเราไหวเว้ยพี่
ระเบิดมีระเบิด
มีระเบิดปะ
ระเบิดอะแสบตาทั้ง
เราโคตรด้วยนะเราโคตรด้วยนะ
โอ้โห อีเหี้ย ขาวเลยไอ้สัตว์
ไม้
โอ้โหไอ้เหี้ย
เล่นด้วยกันไว้เล่นด้วยกันไว้
ขาวเลยไอ้สัตว์
เอานะเอาศพทิ้งทางพาว
เอาศพไปทิ้งทาง
เฮ้ยเพื่อน มึงอุ้มไอ้ทุ่งไอ้เหี้ย
ทางรั้วพาว เอาในเมืองพาวในเมืองมึงอยู่ข้างนอกใช่ไหม
เพื่อนวะฮัลโหลเคสอุ้มเพื่อนหน่อย
พี่หม่องทิ้งไป
แล้ว ไอ้มึงอย่าแยกกันเล่น
พี่หม่องไปเล่นต่อทิ้งไว้ไปเล่นต่อพี่หม่อง
ขึ้นมาหน่อย
ผมจัดให้
ยืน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 
เอาในเมืองด่วนด่วนมาก
ไอ้อย่าแยกกันเล่นมึงชุบเพื่อนหน่อย
เฮ้ยไอ้อาเธอร์มึงทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
โอ้ยดีถ้าเข้าไม้เวียงมึงตายนะไอ้สัตว์
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
หมดแล้วจะหมดแล้วมึงดีๆชุบเพื่อนดีๆชุบเพื่อนไม่มีทำอะไรมึงก็อุ้มมัน
ชุบเพื่อนหน่อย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  ฮัลโหลชุบเพื่อนหน่อย
เฮ้ยมันจะมาเอาศพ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  โฟกัสศพหน่อย เฮ้ยมันชุบมันชุบ
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เฮ้ย ขายน้องหน่อยพี่ขายน้องหน่อยขายน้องหน่อย
ขัดแล้วขัดแล้ว
ขายน้องหน่อย
ชุบเพื่อน
ขายน้องหน่อย
โดนยิงเฉยไม่ตาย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 
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แทรกมาเลยโอ้โหแทรกมาเลยมึงแทรกมาเลย
โอ้โห โอ้โห โอ้โหเหี้ยอะไรครับเนี่ย เฮ้ยมึงจะกือแล้วมึงมารวมดีๆมึงมารวมดีๆอย่าย้ายไฟอย่าย้ายไฟอย่าย้ายไฟสัตว์
เล่นทางซ้ายได้
ไม่ตายไม่ตาย
มึงเดินเข้ามาคืนมึงเดินเข้ามาคืน
กลับไปทางซ้ายก่อน
มึงเดินเข้ามาคืนค่อยๆมึงกลับมา KS มึงกลับมาไอ้สัตว์สี่ห้าโตแล้วน่ะมึงมายืนทำเหี้ยอะไรตรงนั้นน่ะมึงกลับมาไอ้สัตว์ ไหวกับเหี้ย
กลับไปไหน
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเคส
เออเนี่ยมึงรวมกัน
ตายเหี้ย
เนี่ยเราจะคืนแล้วจะคืนหมดแล้ว
ตายเหี้ยตายแล้วคนนี้ตายแล้ว
ศพไปเอาศพแม่งไปดิเอาศพแม่งไปดิ
เฮ้ยมึงเล่นดีเล่นด้วยกันดิ
เพื่อนก่อน
ชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะ
ตาม ตาย
ตายเหี้ยโง่
เคสกลับมากู้เคสกลับมากู้ใครตายมึงชูใครตายมึงชูกลับมากู้ ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่เคสมันยังไหวอยู่
ลุงผมทำได้ลุงผมทำได้
เลย
กูดิกูรถนี่
ไม่ได้ตรงเยอะ
เอาตายไปดิเหี้ย
ตรงกลางไฟ
เพื่อนอยู่ไหน
เนี่ยอุ้มไม่ได้หรอ
จริงอุ้มไม่ได้เหมือนกันอุ้มไม่ได้เด้งศพ
ชุบหนึ่งคนนี้
ทางหลังโรงพยาบาลใกล้ๆเลยเนี่ย
กูเองไอ้สัตว์กูจะเป็น MVP เองไอ้เหี้ย ไม่มีใครทำกูทำเองไอ้สัตว์
เจอบ้านหลังเคบ้านหลังโรงพยาบาล
ฝั่งตรงข้ามของหลังโรงพยาบาลอ่ะ
โรงพยาบาลเก่ามันถือเพื่อนเราอยู่
เขาจะมาแล้วเขาจะมาแล้ว
ไอ้หนนป้อยไอ้หนนป้อยไอ้หนนไปเข้าไปหนน เออแล้วมึงมาไอ้อาเธอร์มึงมากูมากับกูขึ้นมาขึ้นมา อาเธอร์ขึ้นมา
เห็นเพื่อนฝั่งนู้นบ้าง
ยิงกูกลางไฟยิงกูกลางไฟกลางไฟมึงดู
เล่นด้วยกันนะพี่อย่าแยกนะใครรู้ว่า1-1อยู่แยกตัวออกมาเลยนะไปรวมเพื่อน
ทิ้งเลยไอ้เหี้ยหมอมันเอาศพมึงทิ้งดิมึงทิ้งมึงทิ้งเออ แล้วหมอเขามาเก็บเร็วจังวะไอ้เหี้ย เนี่ยแค่นี้ก็คืนแล้วเห็นไหมเหี้ย
อุ้มไปอุ้มไปคนนึงคนนึง ยิงไว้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 
เหี้ยหมอโฉบศพไปหมดเลยเหี้ยศพ
เออหมอโฉบไปหมดเลย
เพื่ออะไรวะไม่ใช่เขายังไฟกันอยู่เลยอ่ะ
แม่งก็เห็นไฟนะเว้ยเนี่ยน่ะไปโฉบตรงนู้นหน้าโรงพยาบาลเห็นป่ะไปทิ้งไว้อ่ะ
หลังดิลูกโป๊กบอกเพื่อน
ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลมีอีกตัวนะตัว
ยิงกดให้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 
ไฟใหญ่ก่อนก็ได้ เอาไฟใหญ่ไปก่อน
ไปมึงอุ้มศพด้วยนะมึงอุ้มศพมันไว้สองตัวนั่นน่ะไอ้ถุงไปอุ้มศพด้วย ไม่แยกไฟแล้ว เฮ้ยใครไม่ได้อุ้มศพอ่ะมึงหาศพอุ้มเลย
มายิง
พี่ถุงไล่เลยแล้วพี่ผมไปไล่แล้วนะ
เราคืนแล้วเราคืนแล้ว
ไม่มีเลยเหี้ยเหี้ยสนแต้มไอ้สัตว์
ตาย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 ถือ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 คืนคืน
ผมโดนแรปไอ้เหี้ย
มีหลังตู้มีหลังตู้สามศพหลังตู้เนี่ยหลังตู้ไฟสามศพหลังตู้ไฟสามศพ
ตัด
เป็นไงบ้างอ่ะอีกสองศพ
ไฟชนะไฟชนะไฟ
สวยสวยคืนคืนคืนเก็บเก็บเก็บมา
พี่ถุงอะเป็นไงบ้าง
เรามา
ใครมีเงินสดขอหน่อยขอหน่อยจะพารถ
ไม่มีไม่มี
ใครบ้าใคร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 
เออ
เปิดเป่าดิเปิดเป่าดิ
ไม่ไม่อุ้มอุ้มไม่
พี่คาลินกับนี่เขารอดนะเขาอยู่บนดาดฟ้า
มีศพเหลืออีกศพอ่ะ
ศพหนึ่งตู้ไฟใครยังไม่ได้อุ้มปะ
ที่มีศพเหลือ
มารวมบ้านนี้มารวมบ้านนี้
ไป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 
อุ้มศพไปไปบ้านไปบ้าน
ใจไวเลย